ค่ะสวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องชัยชัยชาแนลภูผาชัยชาแนลและถุงทองจอมซ่านะคะ คลิปนี้ก็อัปเดตหน้างานห้องน้ำนะคะ ก็พากันเร่งก่อนะคะ จะให้เสร็จภายในค่ำนี้นะคะเราเรามาลุ้นดูกันว่าค่ำนี้จะเสร็จไหมนะคะ ก่อให้เสร็จวันนี้พรุ่งนี้ก็น่าจะได้ฉาบนะคะ
ใส่หน่อยสิบ่เป็น เจ้าเส้นหน่อยประหยัดปูนดี เคยใส่แล้ว ก็แบบนี้ประหยัดปูน
ใช่อยู่จ้ะ
ลุงพลเฮ็ดอีหยังพ่อแม่พี่น้อง
ลุงนะเพิ่นรับรู้แล้วเพิ่นว่าคาบแล้วว่าหั่นน่ะ
เขาเว้าให้อยู่แหม เขาแห้งเว้าว่าอันหยังก็
โอ้คุณเขาไล่มาอีกแล้ว
เขาว่าน่ะ
ข้างหลังคือทุบบ่
เขาบอกเจ้า
เพิ่นว่าคาบแล้วว่าหั่นน่ะเมื่อได้แล้ว เมื่อโลด
กล้องข่อยแห้งบ่ดีเจ้าก็แห้งสิมารบกวนข่อยเนาะเจ้านี่เนาะให้พระเจ้าย่องเจ้าแน่ว่า
พอดีก่อน
เอาเอาออกไปเรื่อยๆเนาะ
บอก
คือว่าพอดี
มันคือว่าพอดีอยู่นะ
เฮ็ดหยังงามๆเลยลูก
ได้ครับเอาเลยได้ได้ได้ ได้ครับไปเลยสวย
โอเค
เมื่อกี้นี่เอาปูนมาใส่หน้ากล้องป้าอ่อนแม่ลุงพล
สวย
ลุงพลบอกว่า
ก็ใส่เชือกไปนี่ละสูงต่ำเลยนะ
ไม่เป็นไรลุงเดี๋ยว
ป้าอ่อนบอกว่า
ถ้าใส่เชือกมันจะเคาะหน้าเคาะหลัง
เดี๋ยวเราค่อยเอาเสริมไอ้นั่นเอาครับเสริมสันสันมันเอาไม่เป็นไร
จ้าเอามาปิดเอามาปิดหน้ากล้องเลยเมื่อตะกี้เนี่ย
พอดีครับโอ้พอดีแท้ตัดไปเถอะ
ถ้าไม่ใส่เชือก
แต่ผมก่อยิ่งกว่ายิ่งกว่าลุงอยู่ครับผมก่อนี่แอนเป็น โค้งเป็นคลื่นเลยเหรอ
เอาเห็นแล้ว
แต่คนก็เดินหาสัญญาณกันให้หมด
ผมเลยให้ช่างพงก่อเพราะว่ามันจะได้ฉาบง่ายนะครับแต่ผมก่อนี่เป็นเป็นคลื่นเลย ผมเลยไม่ก่อ
เราเราชาพอ
ครับ งานก่อนี่ยอมจริง
แอดชัยสายตาเอียง
ๆผมมันสายตาเองครับช่างพงแกวางไงเสมอเป๊ะเลย
สายตาเอียงเหรอ
ถ้าผมวางมันจะเป็นโค้งอย่างนี้เป็นคลื่นอย่างนี้เลยแล้วเวลาฉาบมันเก็บยาก มันมีหนามีบางให้เขา ฉาบเสมอหน้าเดียวจบเลย
ครับลองลุงอยู่
ของลุงก็ตรงอยู่ครับ
โอ้ยลุงก็เจ้าจะได้
ลุงของมืออาชีพอยู่แล้ว
ลุงเลยจะมาทำลาย
หน้าอีกตรง
สมบัติของข่อยโอ้ย มืดเขามืดเขา คุณเอฟที่พอเห็นช่องก่อนแน่ๆเลย โอ้ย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  มืดจะเจอเลย
เดี๋ยว
เดี๋ยวหัวหน้า มาถามมาถาม คุณน้ำเหมารายใหญ่
อันลงไปไหนลูกพี่งั้นนะ เดี๋ยว
ได้กี่คลิปร้อนเป็นสิบ ได้โหลดบ้างป่ะ
บอสมีบอสมีอะไรในไหนกันนะ
ฮะ
เสือตะกูด
จะไปแต่สุรินทร์อย่างเดียวเลยนะหาช้างเดียวนะใจเย็น
ตอนนี้รอเวลาครับ
รอเวลา
เพราะว่ามันเริ่มเริ่มแล้วนะใกล้เวลาเรื่อยๆเข้าเรื่อยๆเข้า
เออพอหมวกเนี่ยมันร้อนอ่ะ มันไม่มันไม่ไม่มีแดดแล้วมันร้อนหมวกเจ้าแหละ
เหงื่อเหงื่อนี่หยดติ้งติ้งเลย
เออ
เราบอกว่า
เหงื่อติ้งติ้ง
บอกว่าไม่ต้องรีบจะให้แกแซง
ก็ได้แล้วหมวก
ถ้ามีนาฬิกานี่ต้องดูเรื่อยๆเลยใช่ไหม
มันไม่ได้กันอะไรเลยหมวกเจ้านี่
ใช่ค่ะก็มาด้วยกันสามคน มาด้วยกันสามคนนะคะตอนนี้เราก็จะกลับแล้ว
หากลับแล้ว
กลับแล้วค่ะ
โอเคครับ
ดีใจด้วยเลยยังไม่
อย่ามาอย่ามาอย่ามาอันนี้ข่อยมันเสียงมันเข่า
จะได้แห้งแล้วบ้าง
บัว
สัมผัสอ่านั่นน่ะ
โอ้ยแต่เป็นแต่ใบายสามมันแห้งแล้วไป
นี่ครับพี่ชัยก็
นี่ครับมองไปไม่ไปแห้งด้วย
มาทุบแล้วครับ
อันนี้ประทับรอยแล้ว
ผมไปอยู่กับหมอได้เลยนะ
ทับรอยแล้วเรียบร้อย
ไปทุบมาแล้ว
พี่รอมพี่รอมมะม่วงมันหล่นพี่รอมไม่เก็บมะม่วงขึ้นมาเสียดาย
ไปทุบมาแล้วให้มาอยู่กับหมอผีน่ะ
ไปอยู่นู่นเลยไป
เออไปอยู่กับหมอผีด้วยเหรอโอ้คือแต่พอมันวันเจ้านะ
ไม่ผมเป็นสายตรวจนะลุงมอบหมายผมเป็นสายตรวจ
ตรวจบอก
ใครเหยียบตรงนี้ขอ
ทุบเลยใช่ไหม
ตีหน้าแข้งเลย
อ๋อ
ค่ะ ก็มาต่อที่งานขัดนะคะ
ขาคนที่เข้ามาเหยียบ
ตอนนี้หน้าก็เริ่มหมาดๆแล้วก็ขัดเลยนะคะ
เอา
น้ำมัน
เอาไว้ตีขาคนใส่รองเท้าเข้ามาในพื้นที่นี้
น้ำมันได้
ปูมันจะเข้าไป
เมื่อไหร่แค่พักผ่อนกันผลกันรายได้แล้วสีก็มาหน้าไปไกลแล้วครับ
เหยียบระวังหน่อยเด้อ
อ่าอันนี้ก็ระวังดำนะคะ สาวนี่ระวังดำนะคะสู้ได้ระวังดำนะคะ
ไม่เหลือแล้วค่ะพี่นาที
ไม่ทันแล้วใช่ไหม
ไม่เหลือไม่ทันแล้วค่ะ
หมดพื้นเลยหมดพื้นแมลงวัน อะไรเนี่ยอ๋อออกมาฝั่ง
โอ้ตั้งชื่อกับยิบลุ้นของนะเดี๋ยวเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
ลงอยู่บ่เลี้ยงนะ
ตัวนี้มันกลายมาพี่
ลุงตอนนี้เข้ามานี่หน่อย ลุง
ตั้งแต่หัวมันพี่
ตรงเป๊ะ
ไอ้ตรงเลยไงตรง
มันจะเหลืออันนั้นเนาะ
สาวรับงานมาแล้วตรงนี้ครับเอาเข้าหน่อยเข้าหน่อยอ่าโอเค
เหลือฟ้องเลยว่าเบิ้ง
เอ้าส่งทางนู้นบ้าง
เอาลาเลยคุณโบเมื่อจะเกลือ
ยังไม่หอดแปด
เราถือใจหนูแท้พอ
พี่ไม่พี่ไม่มีอะไร
ฮะ ไม่ยังแข็งใช่ไหม มันต้องก็ไปพักไปให้มันแข็งเนี่ย
ลุงคือท่าปั่นคู่ทุเรียนค่ะ ท่าเป็นคู่งามค่ะ
อะไร โอ้ยน่ะ
ไป เกี่ยวไม่เกี่ยวหรอก
รู้แล้วแต่แบบก็แซวเล่นกันไง ไฟเจ้านี่บอก
แต่มันก็ควรได้ในระดับหนึ่งนะ ห้าเปอร์เซ็นต์ เรื่องนั้นน่ะ
เป็นตัว ที่จ้างพวกบูทู
มากวนพี่ม่นมีมากมา มากวนพี่ม่นเนี่ย
เครื่องนี้มาเลย เอดอปกับเอดอปมา
สิได้สิได้รู้ว่าไผสิแน่ว่าไผมาเด้อ
เอดอปกับเอดอปมาเจอกับเครื่องตรงนี้
ใครจะแน่กว่ากันมามา
เออเออ
มาดิ มาดิ โอ้
เอาจบประคันไงผมนะ
ไปคัดให้แม่เจ้าเขาตั้งกล้องถ่ายเราได้นี่
กูตั้งกล้องนะ
เนียน
เดี๋ยวภาพไปเราไปเลย
การเฮ็ดกางเกงรุดตูดจักหน่อยนะแม่ เอาแล้วอีกนาทีหนึงพอดีเลย อีกนาทีหนึง
เดี๋ยวต้อง โอ้ยมันน่าจะแข็ง
อดได้ผ้ากางเกงรุดตูดคัดปูนเลยมื้อนี้
คอตะแคงมาเด้อทันมันอยู่บ่
ค่ะคลิปนี้น้องมนต์ก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะกับสวัสดีจ้า แล้วรออัปเดตนะคะ ครั้งหน้านะคะก็คือการขัดนะคะ คลิปหน้าก็จะเป็นการขัดอย่างเดียวนะคะ บ๊ายบายค่ะ